It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
Wow.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกมมาจองเวย์หนึ่งนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ รอบนี้เราก็มาปั่นในช่วง bonus time นะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะปังปุริเยหรือเปล่า จะได้ตามที่เราหวังหรือเปล่าทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนก็อยู่กับหน้าเกมแล้วนะคะ รอบนี้เราก็พาทุนมาที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เลยนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เราไปเล่นที่ bet สิบแล้วก็ auto สามสิบนะคะ คือเรามาปั่นในช่วง bonus time เลยค่ะทุกคน คือวันนี้ทันนะ เออ ก่อนหน้านี้ไม่ทันเลยทุกคน
东园一点红。
ดูนิ่งๆมากเลยทุกคนยังไม่แตกเลยนะ ยังไม่จ่ายเลยตอนนี้
全中。
รอบนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะ คือเราไม่เอากำไรเยอะเลยทุกคน คือขอย้ายมันเสียก็พอทุกคน โอ้โหทุกคน คือช่วง bonus time มันจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็จริงทุกคน แต่บางครั้งมันก็ไม่จ่ายก็เป็นไปได้นะคะ ดูตอนนี้ทุกคน โอ้โห เลยสามร้อยแล้วนะ สามร้อยแล้วจริงๆ อือหือ จะรอดไหมเนี่ย
二条。
ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เมนแรกใต้คลิปเลยนะคะ เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะทุกคน อือหือ เอา โอเค เริ่มจ่ายแล้วทุกคน อือหือ มาตัวไวสวยนะ คูณสาม
二条。
อือหือ มาหนึ่งร้อยสามสิบห้า คูณห้าได้ไหม โอ้โห คูณห้าไม่ได้ แต่ว่า scatter ลงมาเลยจ้ะ bet สิบแล้วนะคะทุกคน ไปจ้ะ โอเคทุกคน ก็เข้ามาง่ายขนาดนี้ก็ไม่รู้อย่าชะล่าใจทุกคน เพราะว่าบางครั้งมันเข้ามาแต่มันไม่จ่ายเลยทุกคน คือแบบโอ้โห กักมาก อืมดูทุกคน อีกหกยังไม่จ่ายมาสักรอบเลยอีกห้า โหทุกคน ไม่คิดว่ามันจะจะกักขนาดนี้ดูเออจ่ายบ้าง คูณสี่นะไม่แน่ คูณหกคูณหกได้อยู่ คูณสิบล่ะ โอ้โหคอมโบอีกนะ ยังไงต่ออือหือ มาหนึ่งร้อยห้าสิบ คือมันมาจ่ายอยู่ช่วงอ่าอีกสอง free spin จะหมดแล้วทุกคนดูโหหนึ่งร้อยแปด ยังไงต่อ ถือว่าจ่ายยังกักอยู่นะยังไม่ได้แบบคอมโบเลย โอเคทุกคนมา เงินรวมแล้วนะคะ ไปจ้ะ ขอไปต่อแล้วกันเนาะ คือเรามาปั่นแล้วทุกคนแต่มันได้แบบนี้ก็ยังไม่แบบยังไม่พอเนาะ เนี่ยทุกคนคน คนมันจะโลภมากก็แบบนี้โอ้โหมา สวย ยังไงต่ออือหือมาทุกคน คูณห้าช็อตนี้เข้าไป สองร้อยห้าสิบสามไม่พอทุกคน scatter มาติดติดเลยนะคะ อือหือโอเค ถือว่า ขอให้รอบนี้จ่ายหนักกว่าเดิมแล้วกันเนาะ คือมันเข้ามาติดติดเลยนะ เข้าไปแล้วหนึ่ง ยังแห้วอยู่ โอเคตัวแดงตัวแพงทุกคน อือหือสามสิบจ้ะเบาๆเลย เอาหน่อย อุ้ยโอเคตัววายสวย โอ้โหห้าสิบห้าสิบช็อตนี้เข้าไปหนึ่งร้อยยี่สิบทุกคน อือหือนึกว่าจะคอมโบต่อนะ คือมันมีแบบ มันสมควรจ่ายแต่มันไม่ยอมจ่ายทุกคนดู อือหือ รอบสุดท้ายก็หนักกว่าเดิมไหม อือหือหนักกว่าเดิมทุกคนโอเคเอา ตอนนี้ก็เข้ามาพันแล้วนะคือกำไรก็มาแล้วทุกคน นึกว่ามันจะเข้าสามรอบติดเลยนะ
东园一点红。
โอเคสิบสองมีอะไรเชื่ออีกไหมอือหือ เอาจริงเงียบมากแล้วนะ ไปทุกคนขอเบ็ดยี่สิบเลยแล้วกัน
快点吧，
คือมันไม่เข้ามาก็ไม่เป็นไรเผื่อมันแบบแตกนอกอะทุกคน
花都谢了。
เอาจริงถ้าหยุดได้ก็หยุดแล้วนะคะเพราะว่า
五条，二条。
กำไรเราก็ได้แล้ว ใช่กำไรเราได้แล้วทุกคนถ้าหยุดก็หยุดได้นะทุกคนนี่ก็ กลัวว่าไปแล้วแบบมันกินหรอทุกคน โอ้ โอเคมา โอ้มา ยังมาอยู่นะ อือหือเจ็ดสิบ ทุกคนดู เมื่อกี้จากที่ได้กำไรนะจริง แล้วพอเราไปต่อแล้ว กำไรหมดแล้วทุกคน แล้วก็ตอนนี้เข้าทุนเลย โอ้ มาต่อจ้ะ ตอนนี้เข้าไปสองร้อยยี่สิบสี่สิบสี่ โอเคมาจะเข้าจะได้กำไรต่อแล้วทุกคน โอ้โห เอาไงดี ไปอีกสักสามสิบรอบแล้วกันเนาะ ยาวๆเลยทุกคน ก็รอบนี้ถ้าเกิดว่ากำไรเราไม่ได้แล้วก็เหลือทุนมา ก็ไม่ได้โทษใครแล้วทุกคน โทษตัวเองเลย อันนี้คือคนจะโลภนะ ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะทุกคน เพราะว่า เราได้กำไรอยู่แล้ว ก็หยุดได้ก็หยุด พอได้ก็พอนะคะ โอเคมา สี่ร้อยหกสิบสี่ทุกคน โอเค คอมโบอยู่นะ อืม มาจ้า ห้าร้อยสามสิบสี่ เบาๆก่อนจ้ะ ดูทุกคน ตอนนี้มันได้กำไรกลับมาแล้วนะ แต่ทำไมไม่ยอมหยุดทุกคนเนี่ย คือมันยังชินที่จะไปต่อ อ่า ดูทุกคน คือรู้สึกว่ามัน มันต้องจ่ายกว่านี้อ่ะ อืม ก็ถ้าเกิดว่าไปแล้วกำไรหายจริง ก็ไม่ต้องโทษใครจริงๆนะทุกคน โลภมากจริงๆเลย โอ้โห เอาให้หมดรอบนี้ก่อนนะทุกคน ไปเปิดเทอร์โบรอเลย โอเค มา มาหน่อย เอ้ย ตัววายสวย เชื่อมไหม อือหือ ไม่เชื่อม
东园一点红，
อีกเตอร์อีกตัวหนึ่ง อื้อหือ มาจากเบสยี่สิบทุกคน อื้อหือ ว่าจะไม่รอดแล้วนะ มาจากเบสยี่สิบแล้วนะทุกคน แต่ก็ มันเข้ามาสามรอบติดแล้วมันควรจ่ายเราบ้างแล้วแหละ คือสองรอบที่เข้ามาคือมันไม่จ่ายเลยนะทุกคน ดู โอ้โห รอบนี้ก็ไม่เหลือนะทุกคน เอาไง จ้ะทุกคน ตามนั้นเลยจ้ะ โอเค โอเคทุกคน เบียดยี่สิบแล้วนะ นิ่งมาก โอ้โห
一点红。
ก็ทุกคน หมดรอบนี้ก็ไม่ไปต่อแล้วแน่นอนจ้ะทุกคน เพราะว่าเราได้ทุนแล้วก็กำไรของเรากำไรนิดเดียวเองทุกคน เพราะว่ามันไม่รอดแล้วจริงๆ อืมมันไม่รอดแล้วทุกคน เพราะว่า ยิ่งไปต่อแล้วรู้สึกว่ามันจะแบบ มันยิ่งกินเราแล้วทุกคน
东园一点红。
เดี๋ยวให้หมดรอบนี้แล้วกันเนาะ พอเลย อืม โอเค เก็บทุนไว้ต่อยอดรอบหลังเลยทุกคน
东园一点红。
ไม่รอดแล้วจริงๆ โอเคจ้ะ อืม ก็พอเลยค่ะทุกคน ไม่ไปต่อแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะเก็บทุนนี้ไว้ต่อยอดรอบอื่นเลยจ้ะ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ